ตอนนี้เนี่ยก็เลยมีการไปดูว่าเอ๊ะมีใครที่ผิดฟอร์มบ้าง คือตัวรัฐบาลเองเนี่ยก็มี ประเด็นที่อาจจะค่อนข้างเป็นแรงกดดัน และอาจจะนำไปสู่การปรับครม.ได้เหมือนกันก็คือหลายเรื่องก็คือ1
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ต
อือหือฮะ
ที่ยังทำไม่ได้ 2เรื่องค่าแรง600ขึ้นเป็น400ยังไม่ได้
ก็ยังอีกไกล
นะฮะปริญญาตรี 25,000เริ่มมีคนมาทวงแล้วจริงๆก็คือปี6ปี70นะ
ฮะ ครับ
ฮะแล้วก็แลนบริดจ์แก้รัฐธรรมนูญยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้อีกยาวฮะ ครับทีนี้มันเรื่องอย่างเศรษฐกิจเนี่ยนะคือก็บอกว่ามันวิกฤตแล้วจะแก้ปัญหาปากท้อง
ครับ อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้น
ครับ
และอาจจะ ตัวเลขอาจจะดีขึ้นแต่ยังไม่ค่อยดีเหมือนที่ท่านนายกอยากได้
ครับ
ดอกเบี้ยยังคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม อ่า
กับแบงก์ชาตินะฮะ
ครับ
แก้หนี้ ท่านนายกบอกมีหนี้นอกระบบ 50,000 ล้านมาลงทะเบียนกัน10,000 กว่าล้าน
อืม
นี่ 40,000 กว่าอีก
ครับ
40,000 ล้านยังไม่รู้อยู่ไหนเลยครับพี่ก๊อฟ
ใช่
นะฮะ
นะฮะเรื่องอื่นๆนะครับก็คือเรื่องความขัดแย้งเรื่องไฟใต้ก็คือให้ทหารนำเหมือนเดิมคือก่อนหน้านี้ตอนไปหาเสียงไว้พูดอีกอย่างหนึ่ง
นิรโทษกรรมไฟใต้ ฮะ ครับ
นะฮะพูดอีกอย่างหนึ่งจะลดทหาร
การเมืองนำไหมฮะ
กรมนอย่าไปไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ถึงจะไม่ได้พูดชัดเหมือนพรรคก้าวไกลแต่ก็ไปโทนเดียวกันแต่พอมาจริงๆแล้วไม่ได้ทำ
อ๋อ ครับ
เรื่องปราบยาเสพติดก็ยังไม่ชัดเจนฝุ่น PM 2.5 อันนี้คือปัญหาที่บอกว่ารัฐบาลที่ติดโลโก้ไทยรักไทย
ฮะ ฮะ
นะฮะพลังประชาชนหรือเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างจะผิดฟอร์มในชุดนี้
อ๋อเพราะ
คือ 6 เดือนแล้วผลงานไม่ชัดเลย
จริงๆเพราะว่าอย่างถ้าเป็นชุดก่อนๆถ้ามาปุ๊บมันต้องมีแบบทำแล้วทำที
ใช่ใช่ใช่
ได้ 100% หรือเปล่าไม่รู้แต่มันเห็นผลเอามาพูดได้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีกลุ่มปัญหาใหม่ๆที่ก็ดูเหมือนพอเจอเข้าไปแล้วก็มึนๆแก้ไม่ได้อย่างแม้แต่เรื่องอุเทนเนี่ย
ครับ โอ้โหนี่เป็นประเด็นเลยนะทั้งที่มีคำสั่งศาลออกมาแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะ
ย้ายอุเทนเนี่ยก็ ใช่ครับตอนนี้ก็คือปล่อยให้คือกลุ่มต่างๆทะเลาะกันเองอ่ะ
ครับ
คือรัฐบาลก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีเป็นคนกลางแล้วเข้าไปไกล่เกลี่ยและแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วปฏิรูปตำรวจเนี่ยโหชัดเจน
ฮะ <laughs> ชัดเดี๋ยวมาดูตำรวจช่วงหน้าก็ต้องคุยกันเรื่องตำรวจด้วยเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
นะ ปฏิรูปกองทัพอย่างเงี้ยนะฮะก็เงียบหายไปเลยนะครับแล้วก็อย่างปีนี้ผมไปคุยกับทางกองทัพแบบเอ๊ะค่อนข้างจะสบายนะ
ฮะ ครับ
พิจารณางบปี67เนี่ยแทบไม่โดนตัดเลยนะ
เอ้าแต่ตอนแรกบอกอะไรนะกองทัพต้องลดงบการจัดซื้อต้องลดมันต้องไม่ใช่เหรอครับ
อ้าว คุณออกไปดูไม่เห็นข่าวตัดงบ ซื้ออาวุธเลยนะ ก็คืองบยุทโธปกรณ์หรืองบพวก เครื่องบินคอปเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยไปโดนตัดเนี่ยของปภ.นะฮะกระทรวงมหาดไทยนะ
ฮะ โอ้โห คือจริงๆตอนนี้ที่คุยกันนะคนที่ชอบเรื่องอาวุธก็ตอนนี้ก็คุยกันว่าถ้าจะเอามาจะเอารุ่นไหนอ่ะไม่ได้บอกจะโดนตัดนะแต่จะเอารุ่นไหนเข้ามาเท่านั้นเอง
ใช่ใช่ ครับ
คนไทยนะ
ครับ
เวลาที่ทำอะไรแล้วไม่มั่นใจประเภทจะได้งานไหมจะสอบติดหรือเปล่า
ครับ
สุดท้ายต้องไปไหว้อาศัยเรียกว่าที่พึ่งทางใจ
ครับ
รัฐมนตรีช่วงนี้ผมก็เห็นหลายท่านนะ
เดิน
เข้าวัดบ่อยฮะ
สายแล้ว
หมอดูเนี่ยไม่ว่างพระเกจินี่ไม่ค่อยว่างเลยบางท่านบอกว่าอะไรนะเอ๊ะจะได้เป็นหรือเปล่าแต่บางท่านบอกเอ๊ะจะโดนออกหรือเปล่า
ครับ จะหลุดหรือเปล่า
ก็เลยต้องอาศัยที่พึ่งทางใจฮะ
ครับผมว่าไปวัดบางวัดอาจจะเจอบิ๊กโจ๊กเลยนะ
เห็นบอกบิ๊กโจ๊กนี่ก็ทำบุญบ่อยนะเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
เดินสายเลยใช่ครับใช่ครับ
แต่บิ๊กโจ๊กไม่ได้เข้าครม.นะฮะ เป็นยังไงฮะเพราะตอนแรกจริงๆบอกกันตลอดใช้คำว่า
ครับ
ถึงตอนนี้ยังไม่มีการปรับแต่คนก็บอกอีกตอนนี้แปลว่านาวพรุ่งนี้ก็อนาคตแล้วพี่ก๊อฟเลยไม่รู้จะปรับไม่ปรับอะฮะ
อืม อืม คือท่านนายกเนี่ยพูดหลายครั้งจริงๆทั้งท่านนายกทั้งท่านภูมิธรรมเลยนะพูดยืนยันว่าไม่มีการปรับนะแต่หลังๆเสียงเริ่มเปลี่ยน
ครับ ฮะ
นะฮะนี่เราเอามาในวันที่ 26 กุมภานะ
ครับ
ท่านนายกบอกว่าจะพูดทำไมว่าปรับครม.คณะรัฐมนตรีก็พยายามทำงานอยู่นะฮะพูดไปก็จะนอยบางคนอาจจะไม่สบายใจถึงเวลาก็ต้องปรับพวกท่านก็ทราบ
ฮะ
ถ้าปรับนะท่านก็จะทราบกันเองว่าจะมีการปรับทีนี้
ครับ
พอไปถามซ้ำอีกอันนี้เป็นเสียงล่าสุดที่เราเอามานะ
ครับ
คือบอกว่าเร็วๆนี้ยังไม่ปรับใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงท่านนายกก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์ต่อว่าปรับไม่ปรับฮะ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ได้มี อะไรกับ ต้องไปเปลี่ยนท่านสุทินนี่ครับยังไม่ได้คิดเลยครับไม่เคยพูดด้วยนะครับพวกท่านก็พูดกันเองนะครับแต่ก็ถามมาผมก็ตอบไปครับ
การรัฐมนตรีกลาโหมจะดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งในที่นายกเพราะมีกองทัพเป็น backup ให้นะ
ผมว่าเรื่องของการเสริมแกร่งของเจ้าของเก้าอี้ใครๆก็ตามทีเนี่ยต้องเอาผลประโยชน์พี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งถ้าเกิด ผมทำหน้าที่ดีที่สุดผมดูแลพี่น้องประชาชนดีผมเชื่อว่าอันนั้นเป็นที่เสริมแกร่งให้กับ ตำแหน่งหน้าที่ของทุกๆคนนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียว
และที่คุณบอกว่าไทม์ไลน์ในช่วงของ งบประมาณ ตรงนี้คิดว่า
ผมไม่มีคอมเมนต์ครับผมยังไม่เจอท่านภูมิธรรมเลยครับ ไม่มีคอมเมนต์แต่วันนี้เวลานี้ระยะเวลาใกล้นี้ไม่มีความคิดที่จะปรับคณะรัฐมนตรีครับ
ระยะเวลาใกล้นี้
ฮะ
ไม่รู้กี่วัน
เนี่ยฮะคือพอบอกว่าตอนนี้ยังไม่คิดไม่ได้เหมือนท่านนายกหมายถึงว่าเวลาที่นักการเมืองพูดตอนนี้ยังไม่คิดหรอกครับตอนนี้ยังไม่ย้ายพรรคหรอกครับ
ครับ อืม อืม
แต่ถ้าพรุ่งนี้ปุ๊บมันไม่ใช่ตอนนี้แล้วไงฮะ
อ่า
แล้วคืออย่างท่านรองนายกภูมิธรรมเองผมเข้าใจว่าเสียงตอนแรกๆก็ไม่ปรับนะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับตอนนี้เปลี่ยนแล้วฮะ
หลังๆก็เริ่มเนี่ยเหมือนที่มีข่าวบอกนะหลังงบไหม
ตอนนี้ ก่อน ใช่หลังงบก่อนหน้านี้พูด บอกเดือนเลยว่าประมาณเดือนเมษายน
ครับ
นะฮะ
เนี่ยนะฮะก็ท่านรองนายกภูมิธรรมนะบอกว่าตอนแรก
ครับ
28 กุมภาพันธ์เนี่ยเราขึ้นวันให้ด้วยนะ
ครับ
ยังไม่ได้ยินกระแสการปรับครม.เลยนะ
ฮะ
จริงๆท่านรองนายกคนหนึ่งใกล้ชิดนายกเลยยังไม่เคยได้ยินเลยก็ทำงานดีกว่านะฮะ
อืม ครับ
ทุกอย่างเหมือนเดิม
อืม
พูดตอนอื่นไม่รู้
ครับ
แต่อันนี้สุดท้ายมันขึ้นกับท่านนายกเป็นคนตัดสินใจ
อืม อืม
อันนี้ 28 กุมภาพันธ์ฮะ
ครับ
อีกครับท่านรองนายกบอกการปรับครม.แล้วแต่นายกถ้าเห็นว่าเพื่อความเหมาะสมท่านก็มีสิทธิ์ทำอยู่ในวิสัยประเมินได้ปรับได้แต่วันนี้ที่ฟังจากนายกยังสบายใจรมต.ทุกคนทำงานหนักมา6 เดือนคือถ้าเกิดฟังถึง 28 กุมภาพันธ์ก็ยังไม่ปรับอยู่ดีฮะ
ยังไม่ปรับ แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการพูดถึงเดือนเมษามีการพูดถึงการประเมินผลงานแม้แต่ข่าวที่ว่าท่านนายกเศรษฐานะครับไป
ครับ
ไปบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยก็มีบอกว่ามีการไปพูดกันประเมินผลงาน6 เดือนกันอันนี้ก็ทำให้รัฐมนตรีหลายคนหนาวๆร้อนๆนะผมว่า
ฮะ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ
และถ้าฝ่ายค้านยังไม่ชัดทุกวันนี้จะเอายังไงจะ151จะ152ตอนนี้บางท่านยังสับสนอยู่เลย
ครับ
บอกว่าจะซักฟอกแต่จะไม่151อ้าวแล้วมันจะซักฟอกยังไงแต่ถ้าไม่ซักฟอกไม่ต้องการเสียงโหวตของพรรคร่วมทีนี้ปรับก็สบายเลยสิฮะถ้าเกิดงบผ่านปุ๊บหมดความเสี่ยงจะปรับก็ไม่ต้องกลัวแล้วใครยกมือไม่ยกมือเดี๋ยวเข้าไปว่ากันรอบหน้าก็ได้
ครับ ใช่ คือตอนนี้มันมี2แนวคิดก็คือว่าปรับเร็วเลยปรับเร็วเลยแล้วอาจจะปรับไม่ใหญ่
ครับ ฮะ
นะฮะกับปรับดึงเวลาช้านิดนึงแต่ปรับใหญ่ทีนี้พอเราไปดูอย่างที่คุณอ๋องพูดเนี่ยเรื่องของท่าทีของฝ่ายค้านเนี่ยผมคุยล่าสุดกับ
ฮะ โอ้โห ครับ
หลายๆคนนะแล้วก็หนึ่งนั่นคือคุณแทนชัยชนะประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ สสชัยชนะเดชเดโช
คือ แกมาเคลียร์ชัดแล้วบอกว่า คือพูดให้สับสนกันไปทำไมคือสรุปยื่นแน่แต่เป็น152
ฮะ ก็คืออภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติไม่มีการยกมือโหวต
ครับแต่ว่าตอนนี้เขาไปพูดรวมกันเป็นคำว่าซักฟอกไงคือซักฟอกตามหลัก
อ้าว
ตามคำศัพท์ของนักข่าวการเมืองกันเนี่ยหรือคนรู้การเมืองเนี่ยคือซักฟอกเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจต้องลงมติต้อง 151แต่ตอนนี้คือซักฟอกแบบไม่ลงมติเขาพูดอย่างนี้
ครับ ก็คือ 151 เอ้า
ก็เลยแปลกๆว่ามันจะซักฟอกยังไง
ก็ ฮะคือเราจะใช้ว่าศึกซักฟอกก็คือตามมาตรา151
ครับ
ถ้าบอก152คืออภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติมันจะต่างกันแต่อ๋อกลายเป็นว่าคนใช้คำสับสน
ครับ ครับ ใช่ครับทีนี้เคลียร์แล้วว่าเป็น152 152คืออภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติจะเรียกซักฟอกแบบไม่ลงมติก็ได้นะตามที่เขาเรียกกันเนี่ยทีนี้พอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่จะปรับเร็วก็มีเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ต้องแคร์เรื่องเสียงไงถูกไหมฮะเพราะว่าถ้าฝ่ายค้านเขาชัดเจนอย่างนี้
ฮะ ฮะฮะ อ๋อ ครับจบแล้ว ฮะ
ก็ทำได้เลย